ท่านผู้ชมจำพิกัดคาเคนได้ไหมครับ ที่มันอยู่ใน Google Earth มาตลอดหลายปีและมีคนถกเถียงกันมากมายนะครับ ตอนนี้นะครับพิกัดนี้นะครับถูกไขปริศนาไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยนะครับมันเป็นเพียงแค่โขดหินเท่านั้น เจ้าพิกัดคาเคนนี้นะครับเมื่อใครเห็นเป็นครั้งแรกเนี่ยก็ต้องขนลุกนะครับแล้วก็คิดว่ามันเป็นเจ้าปลาหมึกยักษ์แน่ๆเลยด้วยรูปทรงของมันนะครับที่มีจุดสีขาวและรูปทรงเหมือนปลาหมึกและมีหนวดข้างบนตรงนี้นะครับดูยังไงก็เป็นปลาหมึกยักษ์นะครับที่ตีน้ำกระจายอยู่ตรงนี้นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยที่นี่ถูกไขปริศนาเรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่านะครับว่าพิกัดนี้นะครับตลอดหลายปีที่ผมทำพิกัดลึกลับพิกัดรอบโลกมานะครับพิกัดนี้นะครับจะเป็นหนึ่งพิกัดที่ถูกส่งอยู่บ่อยๆไม่เคยหายไปไหนเลยนะครับณปัจจุบันนี้นะครับคลิปล่าสุดเนี่ยลองไปเลื่อนๆดูนะครับก็จะมีไอ้พิกัดนี้นะครับสอดแทรกอยู่เสมอนะครับวันนี้เรามาไขปริศนากันนะครับเรื่องราวที่ผมไปสืบมานะครับจนผมรู้ว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้นะครับมันไม่ใช่ปลาหมึกเลยครับมันเริ่มต้นที่เว็บ Reddit นะครับที่เป็นเว็บบอร์ดที่คนเมืองนอกเขาพูดคุยกันนะครับมีคนเขาตั้งกระทู้มาว่าไอ้เจ้าพิกัดปลาหมึกคาเคนบน Google Map นะฮะที่จริงแล้วมันเป็นเพียงแค่ก้อนหินเท่านั้นนะครับก็มีผู้คนมาถกเถียงกันมากมายนะครับเต็มไปหมดเลยนะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นคนนี้นะครับเขาบอกว่ามีขนาดใหญ่ยาวสี่สิบฟุตบวกโผล่ขึ้นมาจากผิวมหาสมุทรและร่างกายดูวุ่นวายสีคล้ายปลาวาฬมันต้องเป็นขาเคนแน่นอนอะไรอย่างนี้ยังมีคนเชื่ออยู่ว่ามันมีขาเคนนะนอกจากนั้นก็ยังมีคนให้ลิงก์นะครับเว็บเพื่อพิสูจน์ว่าไอ้เจ้าสิ่งนี้คืออ่ามันเป็นเพียงแค่ก้อนหินเท่านั้นจริงๆขึ้นมานะครับก็เป็นบทความที่อ่าให้ไปอ่านกันนะครับเต็มไปหมดเลยท่านผู้ชมก็มีคนมาถกเถียงกันนะครับบทความทางวิทยาศาสตร์ว่าเจ้าสิ่งนี้นะครับมันเป็นเพียงแค่ ก้อนหินก้อนนี้เท่านั้นนะครับและสาเหตุที่ผมมั่นใจว่าเจ้าสิ่งนี้เป็นหินแน่นอนนะครับก็เพราะว่าเจ้าแผนที่ตัวนี้ฮะซึ่งถ้าเกิดเราสังเกตดีๆนะครับไอ้หมู่เกาะตรงนี้นะครับมันคือหมู่เกาะไอ้ที่อยู่ข้างๆตรงนี้มันคือหมู่เกาะนี้อันเดียวกันเลยเห็นไหมครับและข้างๆตรงนี้นะครับตามบันทึกเนี่ยมันมี บันทึกไว้ว่าตรงนี้มันมีโขดหินอยู่จริงๆนะครับเก้าสิบสองฟิตเนี่ยท่านผู้ชมตรงนี้ซึ่งดังนั้นตรงนี้นะครับมันก็คือที่อยู่ที่ตั้งของก้อนหินที่อยู่ในแผนที่เดินเรือจริงๆนะครับแสดงว่าเจ้าสิ่งนี้มันไม่ใช่คาเคนอะไรนะมันเป็นแค่ก้อนหินนะครับแค่รูปถ่ายจาก Google Earth เนี่ยมันทำให้เจ้าสิ่งนี้มันกลายเป็น ปีศาจคาเคนปลาหมึกยักษ์ไปซะงั้นนะครับ เราลองมาดูใน Google Earth Pro นะครับเราลองดูดีว่าซูมเข้าไปใกล้เนี่ย ดูดิมันดูเป็นปลาหมึกยักษ์ มากๆเลยนะครับถ้าเกิดเราลองวัดขนาดของมันนะครับให้มันเป็นเมตรเนี่ยมันจะมีความยาวนะครับถึงสามสิบสองเมตรเลยนะครับเรียกได้ว่าเป็นตัวที่ใหญ่มากๆเลยแหละถ้าเกิดมันเป็นปลาหมึกยักษ์นะครับบางคนก็บอกว่ามันคือวาฬมันคืออะไรแบบนี้นะครับถกเถียงกันมาตลอดหลายปีนะครับแต่ตอนนี้นะครับเราสรุปได้แล้วว่ามันเป็นเพียงแค่โขดหินที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำเท่านั้นนะครับ ถ้าเกิดเราดูที่รูปนี้นะครับเราจะเห็นว่าเขาเปรียบเทียบมานะครับว่าเจ้าสิ่งไหนคืออะไรบ้างนะครับก็คือจุดสีขาวตรงนี้คือตรงนี้นะครับด้านบนของอันนี้คือโขดหินที่โผล่แหลมขึ้นมาจากน้ำเห็นไหมมันคืออันนี้เลยนะครับแต่รูปถ่ายดาวเทียมนะครับมันก็ทำให้เราเห็นเป็นเป็นปลาหมึกยักษ์อยู่ดีนะครับเมื่อมองจากระยะนี้นะผู้ชม ผมลองย้อนเวลาดูแล้วนะครับใน Google Earth Pro นะครับมันไม่มีข้อมูลในการย้อนเวลานะมันมีแค่เนี้ยเขาถ่ายทีเดียวแล้วก็จบเลยนะครับก็ไม่เคยถ่ายซ้ำอีกเลยดังนั้นนะครับเมื่อ เรามีรูปภาพของโขดหินอันนี้แล้วนะครับและมี บันทึกแผนที่การเดินเรือนะครับว่ามีก้อนหินก้อนนั้นอยู่ตรงนั้นจริงๆนะครับแสดงว่าเราก็พิสูจน์ได้แล้วครับว่าไอ้เจ้าพิกัดนี้นะครับมันคือก้อนหินโขดหินที่โผล่ขึ้นมาจากน้ำนั่นเองไม่ใช่ปลาหมึกหรือวาฬแต่อย่างใดนะครับและนี่ก็คือพิกัดลึกลับในวันนี้นะครับอย่าลืมเอาคลิปนี้ไปแชร์ให้เพื่อนดูด้วยนะครับว่าไอ้เจ้าที่เห็นอยู่ใน Google Earth ตอนนี้นะครับมันคือโขดหินนะเว้ยมันไม่ใช่ปลาหมึกพิสูจน์ได้แล้วนะเว้ยอะไรแบบนี้นะครับก็ลองไปถกเถียงกับเพื่อนดูนะครับถ้าคุณดูคลิปนี้จบแล้วนะครับคุณก็จะเป็นคนที่รู้ปริศนาของพิกัดนี้อีกหนึ่งคนนะครับอย่าลืมเอาไปบอกต่อด้วยนะอย่าลืมแชร์กันด้วยนะครับและถ้าเกิดใครไม่อยากพลาดคอนเทนต์ในช่องของเราเนี่ยที่จะมีพิกัดลึกลับแบบนี้ให้ดูในทุกสัปดาห์สามารถกดติดตามกดสั่นกระดิ่งได้เลยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปแล้วไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับรายการพิกัดลึกลับ อี พี หน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรอย่าลืมติดตามกันวันนี้ไปแล้วกราบสวัสดีครับ